บุญกับกุศลไม่ใช่อันเดียวกัน บุญนั้นคือความดีความสุขใจความเย็นใจความสบายใจความอิ่มใจความเบิกบานใจ นี่คือสภาพแห่งบุญ ส่วนกุศลนั้น คือความรู้ความเข้าใจความฉลาด ในข้อที่คิดกิจที่ทำคำที่กล่าวออกมา วัตถุประสงค์ จุดมุ่งหมายที่กระทำนั้นจะต้องเข้าใจ บุญจะส่งท่านสูงสุดไปจนถึงสวรรค์ สุดที่บุญจะส่งไปถึง คือพระนิพพาน บุญจะเป็นปัจจัยส่งไปถึงสวรรค์และเป็นบันไดต่อไป แต่ส่วนที่จะรับช่วงบุญต่อไปสู่พระนิพพาน คือกุศลคือความฉลาดคือความเข้าใจ